ชุมนุมทางการเมืองที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับนอกจากเหตุร้ายรายวันที่ต้องจับตามองแล้วนะครับรวมไปถึงท่าทีของแกนนำกปปสนะครับแล้วก็ยุทธศาสตร์ของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับช่วงหัวค่ำที่ผ่านมานะครับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปสนะครับได้ประกาศยุบเวทีที่แยกปทุมวันนะครับรวมไปถึงที่แยกราชประสงค์แยกอโศกนะครับตั้งแต่วันจันทร์ที่จะถึงนี้เป็นต้นไปโดยจะยุบไปรวมกันที่เวทีสวนลุมพินีนะครับเพียงแค่แห่งเดียวเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นการแสดงน้ำใจให้กับคนกรุงเทพมหานครแต่จะยังคงเดินหน้าปิดล้อมธุรกิจของตระกูลชินวัตรต่อไปนะครับรวมถึงสถานที่ราชการด้วยมาต่อกันที่ตำรวจนะครับตั้งปมสาเหตุของคนร้ายยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปที่ปั๊มน้ำมันใกล้เวทีการชุมนุมกปปสถนนแจ้งวัฒนะน่าจะเป็นการข่มขู่มากกว่าการก่อวินาศกรรมเพราะอานุภาพของระเบิดไม่สามารถทำให้ปั๊มน้ำมันระเบิดได้ขณะที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับได้ตั้งชุดติดตามคดียิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เพื่อตามหาตัวคนร้ายหลังเกิดเหตุในช่วงที่มีการชุมนุมมาแล้วถึง สิบเอ็ด ครั้ง ชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณดิศวัฒน์ ครุฑน่วม
เหตุการณ์คนร้ายใช้เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าไปในภายด้านหลังปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับกรมทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่หนึ่ง และอยู่ห่างจากเวทีการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส ถนนแจ้งวัฒนะไม่เกิน สามร้อย เมตร แม้จะไม่ส่งผลให้เกิดความสูญเสีย แต่เหตุการณ์นี้เรียกได้ว่าเป็นการยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า แบบรายวัน ซึ่งเป็นครั้งที่ สิบเอ็ด ตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มกปปส จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่หน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด และเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานพบว่า จุดที่ระเบิดตกอยู่ใกล้หัวจ่ายน้ำมัน สามสิบ เมตร และห่างจากหัวส่งน้ำมัน ห้าสิบ เมตร แต่ตำรวจยืนยันว่าหากระเบิดลงที่จุดจ่ายและส่งน้ำมัน แรงระเบิดก็ไม่สามารถทำให้ปั๊มน้ำมันระเบิดได้ เนื่องจากปั๊มน้ำมันมีระบบป้องกันเป็นอย่างดี ทำให้เชื่อว่าเป้าหมายการก่อเหตุครั้งนี้ คนร้ายต้องการที่จะข่มขู่ หรือสร้างสถานการณ์มากกว่าการก่อวินาศกรรม ด้วยการระเบิดปั๊มน้ำมัน ส่วนจุดที่คนร้ายใช้ยิงจากการตรวจสอบทิศทางแล้วคาดว่า อาจจะมาจากบริเวณด้านหน้าอาคาร ที โอ ที ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สี่ร้อย เมตร
ผมคาดการณ์ว่าเขายิงเพื่อข่มขู่นะครับ จาก ผมว่าไม่ไม่ไม่น่าจะใช่นะครับ เนื่องจากว่าระบบของปั๊มเนี่ย เขามีระบบการ ป้องกันของเขาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งซึ่ง ไม่ใช่หมายความว่าพอระเบิดตกไปแล้วไอ้ ปั๊มจะระเบิดนะครับ มันมีถังข้างล่าง ที่มันซีลไว้แล้วก็มีระบบป้องกันครับ ตรวจวสี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยเน้นเฉพาะช่วงเวลากลางคืนด้วยตั้งแต่ สิบแปด ถึง หกโมงเช้า
ขณะที่การตรวจสอบพิกัดหาจุดที่คนร้ายยิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่หน้าห้างบิ๊กซี สาขาราชดำริ ซึ่งใกล้กับเวทีชุมนุมของกลุ่มกปปส เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ จากการตรวจสอบแนววิถีการยิง ซึ่งเป็นแนวราบทำให้มั่นใจว่าคนร้ายน่าจะยิงมาจากบริเวณสะพานข้ามแยกประตูน้ำ เนื่องจากง่ายต่อการหลบหนี ส่วนก่อนหน้านี้ที่สันนิษฐานว่าอาจจะยิงมาจากอาคารสูงหกแห่งในย่านประตูน้ำ แต่จากการตรวจสอบทิศทางและวิถีพบว่า หากยิงจากอาคารดังกล่าว จะต้องเป็นการยิงที่มีวิถีโค้ง ซึ่งไม่ตรงกัน ทั้งนี้เชื่อว่า คนร้ายใช้วิธียิงจากรถยนต์ และต้องมาสังเกตจุดที่จะยิงมาแล้วหลายครั้ง
ประเมินเนี่ยนะครับมันเป็นทิศทางที่มาจากทิศเหนือนะครับก็คือมาทางด้านจากด้านถนนเพชรบุรีนะครับ สำหรับทิศทางหรือแนวแรงเนี่ยนะครับถ้าถ้ามาประมาณหกสิบองศาเนี่ยนะครับจุดตกประมาณหกสิบองศานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อเราวัดกลับไปแล้วเนี่ยนะครับลักษณะของการยิงปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เนี่ย เราก็จะประเมินระยะทางได้ประมาณสามร้อยเศษๆครับตอนนี้ขณะนี้เราอยู่ตรงนี้บริเวณนี้ สะพานลอยเพราะนั้นระยะที่ระยะที่ยิงเนี่ยนะครับอันนี้สองร้อยเมตรคือแค่นี้สะพานเนี่ยผมว่าไม่มีใครลงไปยืนยิงบนถนนนะครับเพราะฉะนั้นระยะต่อมาเนี่ยประมาณสามร้อยเมตรก็อยู่บนสะพานนี้นะครับแล้วถ้าเลยนี่มาก็เป็นสี่ร้อยเมตรซึ่งมันเกินระยะนะครับ
ล่าสุดพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ตั้งชุดสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดียิงระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ที่เกิดขึ้นทั้งหมดตั้งแต่มีการชุมนุมของกลุ่มกปปส โดยนำผู้เชี่ยวชาญที่มีความรู้ในการตรวจสอบเหตุระเบิดจากทุกหน่วยงานเพื่อร่วมทำงานกัน โดยมีเป้าหมายเพื่อติดตามตัวผู้ก่อเหตุให้ได้เร็วที่สุด เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจในชีวิตให้กับประชาชน ดิศวัฒน์ คุดน่วม NBT News Focus